แอปเปิล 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 เป็นหยังคือเอิ้นบ่ปากเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็เห็นกันอยู่เนาะ อยู่ใกล้ๆกันหนึ่งสิเอิ้นเฮ็ดหยัง
ฮ้วยเอิ้นแล้วบ่ปากเนาะ แม่นพากันมาเฮ็ดหยังนี่
ฮ้วย ยังบ่รู้กันอยู่ติว่ามาเฮ็ดหยังกัน มาเป็นอาหารให้คนเดะนี่
เอ้าแม่นบ่เอ้าเป็นหยังคนนี่คือต้องกินเฮานำ
เอ้า ก็เรามีประโยชน์เดะ ก็อย่างเช่นแอปเปิลนี่ มีประโยชน์ตั้งหลายอย่าง ญ้อนว่าแอปเปิลช่วยลดความอยากอาหาร ลดน้ำหนัก ลดคอเลสเตอรอล เหมาะสำหรับแม่หญิงเดะ
แตงโมก็มีประโยชน์คือกัน ทั้งบำรุงหัวใจ เป็นแผลแผลก็หายไว ป้องกันการติดเชื้อ คลายเครียด แล้วก็ลดความอ้วนนำ แล้วชมพู่ล่ะ มีประโยชน์อิหยังบ่
มีประโยชน์คือกันล่ะเนาะ หมากชมพู่นี่ เขาสิเอาเนื้อหมากชมพู่แห้งนี่มาบดกินเดะ พอกินแล้วก็สิเกิดความสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็เป็นยาบำรุงหัวใจได้พร้อม หลายกว่าเจ้าอีกหมากแตงโม เพราะว่าหมากชมพู่นี่มีกลิ่นหอมๆอ่อนๆนำเดะ
แม่นอยู่ติ ยังมีประโยชน์นำเขาอยู่เนาะ นึกว่าบ่มีประโยชน์อิหยังเลย
ฮ้วยคือดูถูกกันแท้ ไปหาหม้องลี้ดีกว่า เดี๋ยวสิถูกกิน ขี้คร้านเว้านำเจ้าวะ
สวัสดีจ้า เหนื่อยไหมจ้าวันนี้ ไม่ได้ทำโอทีแค่อยู่ห้องนี้ หรือไปเที่ยวไหน กินข้าวเย็นหรือยัง แล้วก็อยากเข้านอนดึกลายกรุงเทพหนาวบ้างไหมฉันอยู่บ้านเองหนาวใจแท้ๆเด้อ จนงานจะหนี้จึงไม่มีเวลาว่างเลย จักกะไอเว้ยเฮ้ย เงียบไปเฉยๆมันไม่อยากเจอ ว่าจะเข้าไปหาก็ขึ้นรถราไม่ถูกดอกเด้อได้แต่ลีเลอลีเลอคนที่เคยเจอหายหน้าจากกัน แกไม่คิดถึงคนบ้านเองจักหน่อยเลยนี่ เกือบที่พอปี ไม่มีวี่แววกลับบ้าน ตัวแกใจลอยไม่มีแฟนน้อยแล้วขี้โป๊กัน ไม่วางอย่างนี้อย่างนั้น ฉันก็หวั่นใจละว่า ถ้าอาทิตย์นี้แกไม่มีธุระกันไหน ลางานจากวันฝ่าไร ช่วยพาหัวใจนั่งรถทัวร์กลับยา มาให้ฉันถามเพิ่มความมั่นใจ ในคำสัญญา วันหนุ่มเมืองราชสีมายังรักหลานยาคนนี้หรือเปล่า